เก่งมากเลยค่ะ
อ่ะ
ไปนะ
อ่ะ เราออกงานทุกวันเลย
ค่ะ
มาแชร์ถึงความฮอตนะคะ
นิดนึงร้อนขี้ร้อนค่ะเป็นคนขี้ร้อน
เอาไม่หมายถึงว่า
<laughs> ความฮอตที่แปลว่าขี้ร้อนค่ะ
หมายถึงว่าแฟนๆแบบว่าให้โอกาสผู้ใหญ่ให้โอกาสเยอะเหมือนกันเป็นยังไงบ้างคะ
อ่า ใช่ค่ะ ปีนี้เป็นทั้งปีเลยเรียกได้ว่าเป็นปีที่แฟนคลับให้โอกาสด้วยแล้วก็ผู้ใหญ่ให้โอกาสด้วยจริงๆเลยทุกรูปแบบสายงานเลยที่แบบทำมาหมดแล้วในปีนี้
เออ อ่า
เอแคร์คิดว่าเพราะอะไรทำไมถึงเขาถึงให้โอกาสเอแคร์ขนาดนี้อะคะ
อืมเพราะว่าหนูว่าด้วยว่าจังหวะต่างๆด้วยอย่างเงี้ยความพร้อมต่างๆเงี้ยทำให้ผู้ใหญ่รู้สึกว่าเล็งเห็นเราในเรื่องของการร้องเพลงเรา entertain ได้
อืม
ในเรื่องการแสดงเราทำได้อะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยงานในรูปแบบต่างๆในวงการบันเทิงเงี้ยเราก็เลยมีโอกาสได้ทำมากกว่าคนอื่นในปีนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอย่างปีนี้คือผลงานละครเราต่อเนื่องมากทั้งหนังทั้งละคร
ต่อเนื่องค่ะ
เป็นยังไงบ้างมันแบบ character มันหลากหลายมาก
character หลากหลายค่ะก็เป็นการพลิกบทบาทในหลายๆเรื่อง <laughs> เป็นการ challenge ความสามารถในการแสดงมากๆมีการแบบว่าใช้น้ำตาบ้าง
เออเออ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยก็อุ้ยหลายบทบาทจริงๆค่ะ
เออ
ก็เรียกได้ว่าเอางี้ก่อนถ้าสมมติว่ามีผู้กำกับท่านไหนเชิญเราไปเล่นอย่างเงี้ยเราก็ยินดีไปหมดเลยแล้วก็คือแบบไม่เคยแบบปฏิเสธเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะรู้สึกว่าเออรู้สึกว่ามันคือโอกาสอะ10
หรอ
ปีมีครั้งหรือเปล่าหรือก็ยังไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยดังนั้นวันนี้ถ้าโอกาสมันเข้ามาหนูก็ไปแสดงได้หมดเลยถ้าหนูว่างนะ
อ่าอ่า
หลายๆคนบอกว่าโอ้โหไปก็ไปแจมๆก็นั่นแหละมีคิวแค่นั้นแหละ
เอาจริงเหรอ
ก็ยังดีกว่าไม่ไปเอออะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าไปหมดไปได้
เพราะหลายคนบอกว่าเราบอกว่าเราไปแสดงแต่พอออกมาปุ๊บอ้าวเอแค่ไป
ไปแจมแจมใช่
ไอะอย่างทอประกายแสดเราออกมา2 EP แรกแล้วเราก็ล้มจักรยานแล้วก็ไปเลย
ใช่แล้วก็ ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะอย่างแบบโดยเฉพาะหนังแบบตระกูลของพี่พจน์อานนท์อะไรอย่างเงี้ยก็จะไปแบบแจมแจมให้เขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆเรามีคิวแค่นั้นแล้วเราก็บอกพี่พจน์ว่าเออเราตายเลยก็ได้นะพี่พจน์
จริงเหรอ
เดินออกมาเล่นฮาตลกเสร็จปุ๊บพี่เขียนบทให้หนูตายได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ทำลายตัวละครไปเลย
เออทำอะไรตัวละครไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรามีเวลาแค่นั้นแต่ว่าก็อยากไปอยากไปร่วมจอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปได้หมด
ว่าแต่ว่าแต่หลายคนมองในมุมกลับกันว่าระดับเอแคร์ทำไมถึง เขาเรียกเจ้าของหรือผู้จัดให้บทมาแค่นั้นเองเหรอ
เรียก ให้น้อยจังอะไรอย่างงี้
อืม จริงๆหนูว่ายินดีมากกว่าจริงๆชอบมากที่แบบไปแจมแจมไปเป็นแขกรับเชิญอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
เออแสดงว่าเป็นที่ตัวเราใช่ไหม
เพราะว่า ใช่เป็นที่ตัวเราด้วยเป็นหลักๆเลยคือเราชอบไปแจมชอบไปแบบไปแอบแอแค่นั้นแหละแบบบทชาวบ้านแบบบทขี้เสือกอะไรอย่างเงี้ยเราอยากไปอยู่ตรงนั้นน่ะแค่นั้นเลย
แล้วบทยาวๆมีติดต่อบ้างไหมคะ
บทยาวๆมีค่ะคือที่รับล่าสุดก็คือน่าจะเป็นใจซ่อนรักที่เพิ่งจบไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นการเรียนรู้การทำงานในวงการละครเนาะ
ค่ะเออ
ซึ่งมันขาดจาก YouTube เรามากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเออเราก็เรียนรู้ว่า ถ้ารับเรื่องต่อไปเราคงจะหาเวลาให้มากกว่านี้อะไรเงี้ยครับไม่งั้นเราจะเหนื่อย คือช่วงนั้นมันก็เหนื่อยมากเพราะว่างานใน YouTube หนูก็หนักพอสมควรแล้วอะไรเงี้ยถ่ายกันแบบว่าเชื่อไหมว่าหนูมีรายการชื่อว่ารายการหาทำใน YouTube ในช่องหนูเป็นรายการทำอาหาร หนูถ่ายเที่ยงคืนนะเบื้องหลังความฮานั่นคือหนูถ่ายเที่ยงคืน
กินข้าวตอนเที่ยงคืน
ใช่
ไอ้ที่นั่งหน้าบ้านอ่ะนะ
ไม่ที่ทำรายการทำอาหาร
ทำอาหารกัน
อ๋อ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 
ทำครัวค่ะ ที่หลิงออมก็ไปออกกันนะเออนั่นแหละคือจะบอกว่ารายการนั้นอ่ะจริงๆบางเทปถ่ายเที่ยงคืนเลยเพราะว่าเวลาชีวิตมีแค่นั้น
อ่าฮะ
อ่า
พอเที่ยงคืนปุ๊บตี 3อาบน้ำสระผมปุ๊บตี 4ไปกองละครแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
ดังนั้นไม่มีเวลาช่วงไหนที่จะไปจำบทละครเลย
อ่า
โทษนะคะเวลาที่จำบทคือเวลาอึตอนเช้าคือต้องรีบเปิดบทเลยเรารีบจำรีบจำอะไรอย่างเงี้ย7
เออ
โมงเริ่มถ่ายแล้วอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละคือการเรียนรู้ว่า
เออ
อ๋อถ้าเราจะต้องทำงานวงการซีรีส์ทำการละครเนี่ยคือเราต้องมีเวลาให้เขาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหนูไม่ค่อยมี
แต่ว่าเขามองในมุมกลับอย่างเมื่อกี้พี่ถามว่าทำไมผู้จัดให้บทเราแค่นี้ทั้งๆที่รู้สึกว่าเป็นระดับเอแคร์ควรจะได้เล่นละครยาวหรือมีบทมากกว่านี้แต่เป็นที่ตัวเราเองเพราะว่า
อืม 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 ค่ะ เป็นที่ตัวหนูเองเลยเพราะว่าหนูมีคิวน้อยมากแต่อยากทำ
เออ
พอมีเวลาน้อยๆแบบนี้อย่างที่บอกว่านอนน้อยเหมือนกันผลกระทบสุขภาพไหมคะ
อืม อืม ห่วงสุขภาพมากครับโดยเฉพาะอายุใกล้30อุ้ยเหมือนจะมี product ขึ้นมาตรงนี้เลยแต่ไม่มีนะคะ
มี tie-in สิคะ
ทำงานเยอะแต่ยังไม่โทรมเลยค่ะเพราะว่าไอ้แค่มีตัวนี้ค่ะอย่างเงี้ยคือจริงๆห่วงสุขภาพตัวเองเพราะว่าหนึ่งเราเป็นคน plus size เราเป็นคนที่อายุ น้ำหนักเยอะเนาะคนก็จะห่วงเรื่องเบาหวานเรื่องอะไรเงี้ยจะบอกว่าโรคต่างๆเนี่ยตรวจเช็คทุกปีไม่มีแต่สิ่งที่มีแต่ตอนนี้ที่เรารู้สึกว่าเราเครียดคือเรื่องของภาวะการพักผ่อนน้อยเพราะอย่างที่เล่าตารางชีวิตคือหนูแบบชีวิตสวิงมากเลยอย่างเงี้ยล่าสุด เป็นงูสวัสด์อายเพื่อนมากไม่กล้าเล่าให้ใครฟังว่าเป็นงูสวัสด์มันรู้สึกว่าเป็นโรคแบบว่าอีนี่นอนน้อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ อ๋อภูมิแพ้
อ่า
เออมันพักผ่อนน้อยอันนั้นคือสัญญาณเตือนรู้สึกว่าเออเราต้องนอนให้มากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
ตรงนี้เล็กๆประมาณเหรียญบาทแต่ก็เล่าให้มันใหญ่นะเล่าให้เพื่อนฟังว่าเป็นทั้งหลังเลยจริงๆไม่แค่นี้เหรียญบาทประมาณเท่านี้
อ่ะ
อ่าไม่พันรอบตัวเลย feel นี้
ไม่มีพันไม่มีพัน
ยังไม่ถึงเหรอ
แต่เล่าให้เพื่อนฟังว่าเกือบพันอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงแค่นี้
อ๋อ
ให้ดูใหญ่เข้าไว้
อ่ะ
เออให้ดูใหญ่
ให้ดูใหญ่เข้าไว้
อ่ะ
ให้ดูใหญ่ไปปรึกษาหมอลง story หาหมอเลยอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เป็น
เพื่อก็ขำเพื่อ
เออ
แสดง
ให้กินสมุนไพร
แสดงว่ามันเป็นสัญญาณแล้วว่า
สมุนไพร
เป็นสัญญาว่าเราใช
ภูมิแพ้
่
ภูมิคุ้มกันเราบกพร่องหมายถึงว่าเป็น
ใช่คือก่อนหน้านี้หนูอ่ะรู้สึกว่าตัวเองอ่ะแข็งแรงมากเพราะเราเป็นเด็กไงเราอายุ20ต้นๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เราใกล้30ปุ๊บมันก็รู้สึกว่าเออร่างกายมัน
อืม
ใจเราไหวแต่ร่างกายเราไม่ได้ไหวเท่าเหมือนตอนที่เราเด็กแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องเริ่มแบบดูแลตัวเองมากขึ้นในการพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถามถึงเรื่องโรคภัยล่ะไอ้แขกกลัวไหมเพราะว่าคนรอบตัวเราบางทีมันก็เกิด
อืม
เพราะว่า
หลายอย่าง
อืม
มันมีอาถรรพ์แกงยี่หวี
ใช่อาหารแกงพี่หวีใช่
ทุกคนต้องเป็นหนึ่งโรคที่
ใครใครก็ตามอายุ30อาหารแกงพี่หวีคือจะต้องมีโรคอัปเดตอะไรอย่าง
รุนแรง
อ่
เงี้ยซึ่งตอนนี้เรา
อ่ะ
า
ก็ระแวดระวังกันว่าใครจะเป็นโรคอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เราเลือกอะไรคะ
อย่างมีเขาเป็นโรคเกี่ยวกับตับใช่ไหม
เออ โอ้พี่มิกเป็นตับเนาะพี่ตูน
กะทิอ่ะตูน
กะทินี่จะเป็นเรื่องของแบบว่าความวืดหลับได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่า
พี่ตูนนี่จะเป็นมะเร็งเอ๊ะแค่น่าจะเป็นสิวก็พอแล้วล่ะ <laughs> 30เป็นสิวหัวช้างพอละ
หนักแล้วเนาะโอเคแล้วหนัก
อัปเดตแค่นี้พอ
เออ
อ่าเรามีกังวลไหมเพราะวันนั้นที่อัดคลิปแล้วหลายคนรู้สึกว่ามันเป็นอาถรรพ์ว่า
อุ้ยกังวลจริงๆจริงๆเรื่องเนี้ยเพิ่งคุยกันในวงสนทนาเมื่อวันก่อนเองนะว่าอายุ30เราจะเป็นโรคอะไรไหม
เออ
อย่างน้องน่ารักที่ก็เคยบอกว่าไม่เกี่ยวหนูติดคุกไปแล้วหนูถือว่าหายกัน
อ๋อเหรอเป็น
หนูใช้ภาวะความเครียดไปหมดแล้วเออหนูติดคุกแล้วหนูต้องไม่มีโรคตอน30หนูบอกอุ้ยนาราติดคุกแล้วก็ไม่มีโรคแล้วโอเคแล้วกูจะเป็นอะไรดีวะขอให้เป็นสิวหัวช้างก็พอแล้วตอนอายุ30ไม่อยากเป็นอะไรแล้วอ่ะกลัว
อาถรรพ์เหรอแก้อาถรรพ์ไปแล้ว อ่า มีคุยกับเอิร์กไหมว่าเอิร์กเธออยากเป็นโรคอะไรก่อน
พี่เอิร์กนี่เป็นคนที่กลัวเรื่องสุขภาพที่สุดในโลก
อ่า
แต่ก็ไม่ได้ไปหาหมอที่สุดในโลกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็ทุกคนกลัวหมดอ่ะแม่ไม่มีใครอยากเป็นโรคอ่ะ
อ่า การที่มันมีอาถรรพ์เป็นอย่างเงี้ยเรามีการไปทำอะไรไหมปรึกษาหมอหรือว่าไปบนหรืออะไรไหมถ้าใน
อืม ก็ไม่ถึงขั้นบนแต่ว่าเรียกได้ว่ามีการปั้นหุ่นตัวเองสำลิดไปแล้ว เอาอะไรก็ตามให้ไปลงที่หุ่นอย่าลงที่เรา
เออ
เอาเหรอเอาแก้เคส
แก้เคล็ดไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
มันทำให้พอขึ้นเลข3มันทำให้วิธีการใช้ชีวิตปรับเปลี่ยนไปแค่ไหน
ปรับเปลี่ยนมากขึ้นค่ะก็เรียกได้ว่าไม่มาก <laughs> คือคนน่ะเนาะมันแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งตาคือหนูยังไม่ได้เป็นโรคอะไรเงี้ยเราก็ยังไม่ได้กลัวขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าใจนึงก็แบบหรือว่าเราก็เตรียมตัวเองไว้นั่นแหละพักผ่อนให้มันพอดื่มน้ำอาหารครบ5หมู่อะไรอย่างเงี้ย ก็ได้แต่คิด
มันแป๊วๆใช่ไหม เพราะเพื่อนในแก๊งเรา ทุกคนได้รับโอกาสได้รับสิทธิ์นั้นทันที
ได้รับสิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ปุ๊บปั๊บรับโชคไง
เออ
แล้วมันปรับได้จริงๆใช่ไหมแค่เพราะว่างานมันก็เข้ามาด้วยแต่ว่าสิ่งที่เราคิด
ปรับได้มากเลยค่ะอย่างอ๋อเดือนนี้ที่ผ่านมาทั้งเดือนเลย หนูมีปัญหาด้านกล่องเสียงซึ่งตอนนี้คำค้นหาใน TikTok อย่างสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเอแคร์เป็นมะเร็งเอแคร์ป่วยเป็นอะไร
เออ เออ
อ่ะ
แถลงตรงนี้คือหนูมีปัญหาด้านกล่องเสียงคือหนูอะสัปดาห์ที่แล้วคือหนูไม่มีเสียงในการพูดเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหนูต้องไลฟ์สดขายของอะไรอย่างเงี้ยตลอด2ปีที่ผ่านมาอะไรเงี้ยแล้วคนใน
อ่ะ
TikTok ก็พฤติกรรมแปลก
วิเคราะห์ไปเรื่อย
ไม่ถ้าพูดเฉยๆไม่กดตะกร้า
เออ
ถ้าเมื่อไหร่ที่เราบอกว่า1แถม1นั่นแหละมาเลยยอดมาเลยคือเราต้องอินแล้วเวลาเราไลฟ์ที่2ชั่วโมงแล้วเราไลฟ์มา2 ปีเต็มอ่ะแม่
เออ เออ มันเจ็บอ่ะเนาะมันก็กระทบ
ใช่เขาเรียกอะไรกล่องเสียงมันขึ้นเป็นตุ่มแล้วอ่ะอีกนิดเดียวต้องเข้าสู่ขั้นตอนของการวางยาสลบและผ่าตัดเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราไม่อยากไปถึงตรงนั้นก็เลยใช้วิธีการกินยาก่อนเริ่มแรกกินสเตียรอยด์ครั้งละ4เม็ด
เออ
เดือนที่แล้วเนาะที่ขึ้นคอนเสิร์ตตันไฟตันไม่หายต้องฉีดสเตียรอยด์เข้าเส้น3เข็มซึ่งจริงๆเขาฉีดเข็มนึงก็เก๋แล้วอะหนู3เข็มฉีดปุ๊บโอ้โหไข่ข่อยนี่คันเลยนั่งคันอุ้ย
มันใครอะไรจะพึ่ง
ไข่อันทะมันคันอะเคยฉีดมามันจะคันทั้งตัวแบบอุ้ยมันวืด
ยิบยิบเหรอยิบยิบเหรอ
เออเออเออ
มันยิบเลยมันยิบเลย มันยิบปุ๊บก็ยังไม่มาก็ยังรักษาอยู่ต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าหมอบอกว่างั้นด้วยตามน้ำหนักจริงๆต้องกิน12เม็ดซึ่งหนูอ่ะกินยา12เม็ดมันดูน่ากลัวไงหนูก็เลยพยายามหนีด้วยตลอดอย่างเงี้ยรอบนี้หนูก็เลยบอกว่าโอเคงั้นหนูจะยอมกิน12เม็ดต่อวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะกินปุ๊บหมอบอกว่าแต่ถ้ากินน่ะ ต้องช่วยหมออย่างหนึ่งคือให้เงียบปาก4เดือนเต็ม หนูบอกอ้าวแล้วอาชีพหนูอยู่ตรงนี้ให้หนูทำอะไรอ่ะ4เดือนเต็มอ่ะ
มันคืออุปกรณ์หากินนะ
ก็ใช่ก็เลยทำไม่ได้อะไรเงี้ยก็พยายามบอกว่างั้นโอเคงั้น1เดือนเนี้ยจะพยายามไม่พูด1เดือนเนี่ยเดือนตุลาเนี้ยพยายามไม่พูดเลยไม่รับงานไม่ทำงานอะไรเลยลงแต่คลิปเก่าๆรูปเก่าๆอะไรเงี้ย
คนก็เลยวิเคราะห์ไปว่าเราเป็นโรคร้าย
ใช่ แต่ว่าตอนนี้เสียงกลับมาเริ่มดีขึ้นแล้วค่ะมีเสียงแล้ว
เป็นจริงหรือเปล่า
จะโปรโมทเพลงใหม่เพลงอะไรทำซินอักเสบทั้งนี้หรอ ไม่มีเพลงใหม่ไม่มีโปรโมทเพลงทั้งนั้น
เออเอาแล้วงี้พอมีปัญหาเรื่องที่เสียมาเพิ่งกลับมาไม่กี่อาทิตย์แค่อาทิตย์ที่แล้วแล้วมันจะมีทันคอนเสิร์ตอาทิตย์หน้าแล้วเหรอ
อาทิตย์หน้าต้องทันแน่นอนค่ะก็คือไม่พูดเลยตอนนี้เลย
นี่เราก็พูดไม่หยุด
ไม่ระหว่างทางเชื่อไหมว่าระหว่างสัปดาห์นี้มันยิ่งสัปดาห์ที่มันใกล้คอนเสิร์ตวีวิทวันที่31ตุลาเนี้ยคือหนูไม่พูดกับใครเลย กระทั่งซ้อมอ่ะทุกวันนี้ไปซ้อมเต้นอ่ะซ้อมเต้นแต่ปากขยับแต่ไม่ออกเสียง
อ๋อเก็บเสียง
เซฟเซฟ
เก็บเสียงเพราะว่าเก็บเสียงไว้ร้องสดเลยทีเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ไว้
วิทนีย์ฮิวสตันค่ะ
คิดว่าจะวางตัวเองเป็นแบบไหนคะในคอนเสิร์ตนี้
ก็เรียกได้ว่าเป็นดีว่าเลยเป็นดีว่าแก้มมหันตภัยค่ะคือใกล้กันเลย
ดีว่าเลย อ่า
มหันตภัยมีแค่แก้มแล้วก็หนูที่ร้องได้ค่ะในไทยค่ะ
อ่า
เออ
ใกล้ๆประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างเห็นที่คลิปมิกล่าสุด
เรื่องเรื่อง
ค่ะ
ร้องไห้
บัตรเรื่องบัตร
อ๋อพี่มิกร้องไห้คือแล้วล่าสุดคือเราอะวางแผนกันว่าเราอะอยากขายบัตรประมาณ 5,000 ใบเนาะซึ่งตอนนี้มันก็เหลือประมาณ1,000 ใบซึ่งคนก็ยังไม่บางคนก็ยังไม่ได้รับการรับรู้ว่า 31 เนี้ยมันจะมีคอนเสิร์ตวีวิดเกิดขึ้น
มี
คือคนก็ยังไม่รู้อีกว่าคอนเสิร์ตมันคืออะไรจริงๆมันคือคอนเสิร์ตด้วยปาร์ตี้ด้วยนะฮะแล้วก็มีสันทนาการต่างๆอีกมากมายในงานแหละที่มันเคยเกิดขึ้นมา2 ปีก่อนวันนี้ปีนี้มันจัดขึ้นแล้วมันใหญ่กว่าเดิมแต่ทีนี้สปอนเซอร์เราอะคือเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะซึ่งคนก็จะบอกกันว่าเออมันแบบว่ามันไม่ได้ใกล้บ้านเขาเดินทางยังไงไปไม่ถนัดอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ไม่ได้ซื้อและที่สำคัญวันที่31ตุลาเนี้ยมันเป็นวันพฤหัส
อ่า
มันไม่ใช่วัน
ไม่ใช่วันหยุด
เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยคนก็เลยยังไม่ได้ซื้อกันพี่มิกก็เสียใจแบบว่าร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆมีความลับนะคะ
อุ้ย มีกิมมิกเหรอ
พักสักครู่หนึ่งค่ะช่วงหน้าเรากลับมาคุยกัน
อ่า เดี๋ยวกลับมา
เออ เอาไปกันให้สปอร์ต
ชีโสดแล้ว
ใคร
พี่มิกอ่ะ
โสด
เขาร้องไห้เพราะเขาอกหัก
อ้าวไม่ได้ร้องไห้เพราะบัตรขายไม่ได้เหรอ
อ๋อเหรอ
ใช่ด้วยแล้วก็อกหักด้วยสองเรื่องประกบกัน
สวิงมาแบบนี้ไหม
กระเทยมันมีการสวิงอารมณ์ไง
เอ
อ่าฮะ
อ
บัตรที่นั่งทั้งหมดกี่ที่นั่งอ่ะไอ้แคร์คอนเสิร์ตนี้
จริงๆตอนนี้วางไว้ 5,000 ตอนนี้1,000ก็ให้เข้างานแล้วค่ะ <laughs> แต่จริงๆอยากได้5คนจริงๆแต่ว่าตอนนี้มันเหลือที่ประมาณ1,000ที่ค่ะ
อ่ะไม่งั้นให้เอแคร์โปรโมทว่าในคอนเสิร์ตมันจะไปเห็นอะไรบ้าง
โอ้โห แน่นอนคือปกติอะฮิวหวีเราชอบไปลงคลิป vlog เที่ยวญี่ปุ่น เพราะว่าเรารู้สึกว่าต่างประเทศเนี่ยถ้าหลุดจากไทยไปเนี่ยคือฮาโลวีนเป็นเทศกาลที่สนุกมากทุกคนได้แต่งตัวทุกคนได้มาปาร์ตี้ด้วยกันรู้สึกว่าในเมืองไทยมันไม่ค่อยมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยพยายามจัดกันเองชื่อว่าหวีวีดปาร์ตี้ค่ะเป็นปาร์ตี้ด้วยคอนเสิร์ตด้วยมาดื่มมา drink กันนะคะมาแต่งตัวแซ่บๆกันวันที่31ตุลานี้ที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะค่ะ
จะไม่เคยเห็นอะไรจะได้เห็น
ไม่เคยเห็นเราจะได้เห็นแน่นอนค่ะเซเลบริตี้ดารามากันหมดทั่วประเทศเลยที่สำคัญคอนเสิร์ตแต่ละคนเนี่ยคือหนูจะมีโชว์5โชว์เลยรวมถึง Friend of ฮิวหวีด้วยก็คือแก๊งบ้านยักษ์แก๊งเพื่อนๆทุกคนเนี่ยจะมีคอนเสิร์ตของตัวเองหมดเลยอะไรเงี้ย
อ่า
สนุกแน่นอนค่ะ
แล้วคนดูต้องเตรียมตัวไงนอกจากมีบัตรแล้วต้องทำอะไร
จริงๆเตรียมตัวยังไงก็ได้เลยแต่งตัวยังไงก็ได้เช่นกันเพราะว่าเราแบบพยายามบอกธีมกว้างๆแล้วว่าผีไทยอินเดียญี่ปุ่นจะได้หมดเลยค่ะขอให้แต่งตัวแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยมาได้เลย
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขออินเสิร์ตกันนะ